นี่นู่นอีกกองทุกคน แม่เข้าไปขุดละในดงต้นหนามเลยนี่เห็นไหมต้นหนามให้หนาม ไอ้ ขึ้นไม่ได้ รอบแรกนะฮะ รอบสอง โอ้โห บ้า แม่ขึ้นไปนู่นแล้วเอ้ย โอ้อยู่ข้างในนู่นเลยนะทุกคน ลกมาก
เอ้าคุณคือบูฟูบ้านะ
นี่ทุกคนดูไอ้ข้าวใหม่ละสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเต้คนป่านะทุกคน วันนี้เนี่ยเจอกันในป่าอีกแล้วทุกคน แล้วก็วันนี้เนี่ย เราเจอของดีอีกแล้วนะครับผมเป็นชุดที่2ซึ่งหลังจากที่ มันไม่ขึ้นมาประมาณ 4-5 วันนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็เป็นกลุ่มแรกที่มาเจอนะครับเพราะว่า แม่ผมหาชอบหานี่แม่กับน้องผมนะครับผม ก็เรียกผมนะ ให้มาดู ทุกคนมาดูดิ นี่นะครับผมแม่ผมก็หาได้น้อยเหมือนนะ น้องชายก็ตามผมมาดู นี่ทุกคน นี่คนชอบหาเห็ดก็จะเป็นคนแรก ของหมู่บ้านเลยนะชุด2เนี่ยน่าจะเป็นคนแรกแล้วครับแม่ผมเป็นคนแรกๆเลย ก็ยังไม่มีใครเจอเห็ดนะมา4 วันแล้ว แม่ก็เลยมาดูแหล่งเก่า
คนเขา ครอบคุยให้เจอกันสัก
โอ้ ฮะ
ข้อ
โอ้นี่คือ รูอ้นนะทุกคน อ้น นี่เข้าไป
ก็รู้ว่าแต่ว่าเขารู้ว่าผู้หญิงที่บ้านพูด
อยู่ที่บ้านคอวี เต้น่ะตาวินนี่นี่ เลยวิเลยอีว่าซอ
นี่
นี่นี่
มันก็จะทรมานนิดหนึ่ง ลำบากลำบนนะทุกคน
คือ
นะ
กูบ่ถ้าตรงนี้เชื่อที่เชื่อใช่ป่ะ
อะไร นี่ดอกหนึ่ง
อยู่ดอกเดียว
มีแค่ดอกเดียว เห็ดเพิ่งออกนะทุกคน จะพายช่วยก็ทอดีนะ โม
เนี่ยแบบชุดตัวคนหนึ่งทอว่าทอว่าเนี่ย
นั่นมันงานนี่เลยทอดตะกะปานมันก็น่าบอกเป็นกับข้าว
ทุกคน ตอนนี้
ดอกเดียวต้อง
คุณยาย70 ปีปีน เนินเขานะครับผมนะก็คล้ายๆแบบคล้ายๆแบบหน้าผาแต่เป็นดิน slope ไงดินถล่มไง มันกลายเป็นเนินผา นี่ ตามอีกชีวิตแม่อีกวันหนึ่ง EP 3ทุกคน นะ รอบที่แล้วก็ไปหลงป่ากัน รอบนี้ไม่น่าจะหลง เพราะเป็นพื้นที่ป่าที่เราแม่เคยชินตั้งแต่เล็กจนโตนะ
ตัวเนี่ยคุณก็บอกมา
โอเคจัดให้
โอ้ที่ว่า
คนแม่ ดูคนแก่ขึ้นทุกคน ดูนะครับ ต้องใช้มีดแทงนะ นี่ใช้ทวาร นี่คือการใช้ทวารดึงตัวเองขึ้นไป และส่วนผมจะปีนยังไง ขุดดินทุกคน ให้สามารถเหยียบขึ้นได้นะครับผม นะ ดูจุดอุ่นขึ้นอึส ไอ้ ขึ้นไม่ได้ รอบแรกนะฮะ รอบสอง โอ้โห บ้า แม่ขึ้นไปนู่นแล้วเอ้ย ถึงคิวผมแล้วล่ะ คน ขึ้นไปดูของดีข้างบน
นี่อะไรคือว่า
โมกตี ทุกคนนู่น เห็ด
โอ้
我老话过来，
เจอเห็ดแล้ว
นี่ทุกคน
โอ้โห
ตรงนี้หมู่หนึ่ง
那哥哥还不得亲门怕的了。
เออ แล้วทำไมไม่เจอว่าเห็ดตุ่มๆเลยเนี่ย
นี่หมู่หนึ่ง
เขายังตุ่มอยู่เลยอ่ะ
นู่น
ตุ่มๆเลย
还可能做个做个大的欧个，
เยอะเยอะ
他都对哈。
ไม่เคยเดี๋ยวดิ
哥哥哥，那就去办了，去打这个。
โหนี่ตุ่มๆอะ
我老话考，我老话考还有对钱不？
เออ
嗯。
ไอ้ตัวนี้ตัวอยากเล่นดูดิเทเลปะ เทเลชู เห็ดนี้มันเริ่มทุกคนมันเริ่มแดงแล้วนะมันเริ่มรวยแล้ว
嗯。
เห็ดน่าจะขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ นะถึงถอนได้ง่ายมากเลย
ไอ้เล่กลับบ้านเนี่ย ไป
มาเลยกันนะ
กลับบ้านไปเลย
มาเลยที่ตัวนี้秀了。
นี่นู่นอีกกองทุกคน แม่เข้าไปขุดละในดงต้นหนามเลยนี่เห็นไหมต้นหนาม
งานนี่
ให้หนาม มา มาดูวิ มันมือนะครับผมตอนนี้ก็ น่าจะมันมือคุณแม่ นี่เลยเริ่มได้ขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนนี่อีกกล่องหนึ่งนะ ยังไม่หมดเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่อีกนะนี่ทุกคนนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยดู แล้วก็มีนู่นอีกนะกระจุกหนึ่งเห็นไหม นี่นี่นี่ เห็ดนี้มันเริ่มโรยนะทุกคน ไม่ใช่มันโรยเพราะว่ามันมีเงินนะ มันโรยเพราะว่า มันนะครับผมนะ เริ่มเน่าแล้วเริ่มเสีย ก็ดีที่ฝนไม่ตกนะทุกคน 2-3 วันมานี้ ที่เห็ดไม่ออกเลย มึงเจอป่ะเรา เจอป่ะ
嗯。
哦。哦，出了他那喊你们。
คืออีกข้อประชา
โอ้อยู่ข้างในนู่นเลยนะทุกคน ลกมากๆ ไม่เกินความสามารถคุณแม่ผมนะฮะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยบอกว่า แม่เป็นมนุษย์ตัวจิ๋วไงแม่สูงแค่140นะ แม่บอกแค่นี้ไม่ขนามือมากหรอก
我
เทมอ
可以错钱了钱对吧？哦，可能会不不吧呢？
ไปทำบุญที่ไหน
คือเลือดทีงอหมอ
嗯，个吞哦不不嘛的我。
นะครับคอเลยกะ นะครับผมก็กว่าจะได้ แต่ละจุดแต่ละดอกนี่มันก็ไม่ง่ายนะ ก็หมู่บ้านนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเห็นหมู่บ้านนี้ โอ้ยต้องมุด
我说话喽。
อุ้ยในคอมุได้ประโคน เฮ้ย นี่ทุกคน โอ้ยน้ำเกี่ยว โอ้ย ลูกหนึ่งโม นู่นทุกคนเห็นไหม ข้างในนู่นเห็นไหม นะ
我那个我哪不一定要吧？
การหาเห็ดนี่ไม่ได้ง่ายนะทุกคนนะ ต้องมุดคนตัวเล็กนี่จะได้เปรียบนะอย่างแม่ผมเนี่ย
嗯，那边很好，边去呢。
ก็น่าจะหมดแล้วนะแม่บอกหมู่นี้เดี๋ยวเราลองดู จุดอื่นกันทุกคนนะ เพราะเต็มตรงนี้เป็นจุดปิดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่าน้องชายบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยน้องชายมาเจอตั้งแต่เมื่อคืนรอบหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้น เนินสูงอีกแล้วดูแม่ผมอยู่นู่น เห็นไหม โอเค เราไปหาแม่กันก่อน โอ้ ขึ้นมาถึง อย่างยอดเนิน ก็ต้องนั่งพักกันก่อนนะ นี่ทุกคนดูไอ้ข้าวใหม่ละ
这样踢过嘛，没个踢过，好踢不？这踢过，踢不到那么吧？就是踢到那么不？
เดินทางต่อทุกคน หาต่อทุกคน ก็ไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่านะ พื้นที่มันก็จะดูมืดๆครึ้มๆนะทุกคน อยู่ใต้ร่มไม้ นะครับผมตอนนี้เราก็เดินมาเจอกับพริกป่านะทุกคนนี่เลย เม็ดแดงๆสวยๆเลยนะครับผมนี่
ที่ตัว
เลย
ที่เทียม
นี่เสียตุ้นอะไรเนี่ย มีนี่ต้นทุกคน ต้นใหญ่เลยนี่พริกขี้หนู นี่ ลูกมันเต็มเลยนะทุกคนนี่ลูกมันยังอ่อนอยู่
我没咋个，
ลูกมันยังอ่อนอยู่ทุกคนนี่ เห็นไหม ลูกมันยังอ่อนอยู่นะแล้วก็ตรงนู้นด้วย แต่ว่าพริกมันยังอ่อนอยู่ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลัง เดินทางกลับบ้านแล้วนะหาเป็นชั่วโมงชั่วโมงหาไม่เจอทุกคน แม่บอกว่าน่าจะเป็นเห็ดหลง นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยก็แยกไปหาต่อนะ แม่ก็จะกลับไปพักผ่อน ก็แม่บอกข่าวลูกนี้เห็ดไม่ค่อยออกนะต้องไปดู ตรงที่ผมเคยไปหาเมื่อก่อนทุกคนก่อนหน้านี้ว่าไปดูว่ามันออกหรือเปล่า นะ อาจจะเป็นเห็ดหลงหรือว่าอาจจะเป็นเห็ดชุดสอง ก็ได้ถ้าฟังที่ผมไปหาขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเห็ดชุดสองนะทำไม่ขึ้นเนี่ยแปลว่าเห็ดชุดนี้ที่เราเจอเนี่ยคือเห็ดหลงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว จะเดินทาง ไปส่งแม่ก่อนเดี๋ยวจะไปหาต่อคนถึงชายห้วยก็ จะแยกกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมแม่ก็กำลังเก็บผักปลางป่านะทุกคนนี่ ผักปลางมีใครรู้จักไหมนี่ทุกคนนี่ นี่ก็คือผักปลางป่านะ นะครับผมมีใครรู้จักไหมนี่ก็คือผักปลางป่านะทุกคน นี่ยอดอ่อนๆยาวๆอย่านู่นเห็นทุกคน ผักปลางนี่เป็นพืชที่ ไม่ตายทุกคน มันเป็นพืชล้มลุกนะ เดี๋ยวลงไปต่อทุกคนโอ้โหนี่ แม่เก็บเถามันเรื่อยๆเลยนะ นู่นทุกคนนู่น โอ้ยไม่ได้ไผ่ชนิดหนึ่งแล้วอ่ะ นี่ดูยอดงามๆ
哦，这做这个了。
คุณดูยอดงามม้อยมาอี ลี่ นี่ทุกคนยอดงามๆบวบ นี่เลย นี่บูโมอี
但是不牛是我别了。
ทุกคนเห็นไหมเถามัน ขึ้นตามที่ดินชื้นอย่างเงี้ยทุกคน ฟัง นี่เส้นหนึ่ง นี่ เห็นไหม ที่เก็บไป มันอ่อนมากเลยนะ นู่น เห็นไหมใบอ่อนๆ นี่เลย นี่แล้วก็อ่อนๆเก็บมาได้ยาวๆเลย พอเรา นี่โอเค เดี๋ยว ทางก็ทุลักทุเลนิดหนึ่งนะทุกคน มันไม่ใช่ทางสะดวกสบาย อู้ ขาว ดูขาวทุกคน นี่ มัน สนุกมันเลยได้เข้าป่านะ โอ้โห ทุลักทุเลดีจริง ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำแล้วทุกคน กลับมาส่งแม่จะถึงแล้ว นี่ นะครับผมตอนนี้ก็ เดินลงมาถึง ชายห้วยแล้วนะ อุ้ย นี่เลย ส่งแม่นะ นี่นะครับผมก็เดินมาถึงชายห้วยแล้ว ฝั่งนู้นก็แม่กลับได้แล้วนะทุกคน ก็เป็นสวนของชาวบ้านนะ ผมต้องข้ามน้ำตรงนี้หน่อย ตรงนี้ก็จะตื้นนะทุกคนเพราะว่าน้ำ ท่วม
Eh, lebih plus bu
ขึ้นมาข้างบนนี่เลย เห็นไหมรอย คราบเต็มเลย นะครับ แต่ตอนนี้น้ำตื้นแล้ว เดี๋ยวข้ามฟากนะครับผม เดี๋ยวแม่ก็จะกลับบ้านนะเดี๋ยวผมก็จะไปดู แหล่งเห็ดเก่าๆก่อนหน้านี้นะทุกคนว่าขึ้นหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะครับผม นะครับผมตอนนี้ก็ได้เข้ามายังในป่าผืนใหม่แล้วทุกคนนะ ก็เป็นป่าที่ผมเคยหาเห็ดได้ เยอะๆนะครับ ก่อนหน้านี้นะทุกคนนะ ก็มาดูว่ามันจะออกหรือเปล่านะว่าหมู่ที่แม่ผมไปเจอเป็นเห็ดหลงหรือว่า เป็นเห็ดหมู่นะครับผมนะ เรามาหาดูกันทุกคน บริเวณนี้เลย ทุกคนเมื่อกี้ผมเจอดอกนี้นะ จากระยะไกลตกใจหมดเลยทุกคน คิดว่าเห็ดโคน ที่ไหนได้เห็ดเมานะคน โอ้โหเรียกผมจะตกใจหมดเลย นะ นี่แหละ ก็ งวดที่แล้วเนี่ยผมก็มาถอนแถวนี้ทุกคน นะก็ไม่เห็นขึ้นเลยนะเนี่ย โอ้ไม่มีร่องรอย ก็สงสัยต้องรอฝนตกอีกรอบหนึ่งละมั้งทุกคน ทำไมก็หนาวนะ ก็แต่ว่าต้องขึ้นอีกรอบหนึ่งแน่ๆนะครับ นะขึ้นอีกรอบหนึ่งแน่ๆ เพราะปีนี้เห็นมันขึ้นไปรอบเดียวเห็นมันจะขึ้นปีละ2 ครั้งนะคนนะ อย่างขั้นต่ำของมันเลยนะปีละ2 ครั้ง โอเคครับเดี๋ยวจะเดินหาต่อดีกว่า นะครับผมก็มีเรื่องสงสัยจะถามทุกคนคนดูทุกคนเลยนะครับผมนะ ว่าเจ้าชนิดนี้กินได้หรือเปล่านะนี่ ซึ่งผมเคยเจอหลายช่องทางเหนือเก็บไปกินแต่มันไม่เหมือนนะครับผมแต่นี่มันอีกแบบหนึ่ง ก็ที่ไหนเขากินนะครับผม บอกผมได้นะ แล้วก็ เยอะมากไม่มีคนกินแถวนี้ไม่มีใครกล้ากินนะครับเขาบอกกินไม่ได้ ก็จะให้พี่ดูว่าพิจารณาว่ากินได้หรือเปล่านะนี่เลยครับผมนี่ เห็นไหม คนเห็นไหมนี่ ปะการังนี่ผมจะลองถอนดู นี่มันเป็นเชื้อ ทุกคน สวยมากๆเลยนะ นี่ นู่นปะการังนะ ในทะเลผมก็ไม่เคยเจอหรอก ทุกคนดูดิ มันปะการังทะเลไหม นะครับ เดี๋ยวเข้าไปในปะการังกันแล้ว นี่ คุณเห็นไหม นี่โอเคครับก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ ถ้ากินได้น่าจะเหนียว ดูน่าจะเหนียวเหนียว เหนียวกรอบๆ ไปครับเดี๋ยวเราก็หาเห็ดกันต่อดีกว่า นะครับผมตอนนี้ผมก็มาใหม่อย่างจุดที่2แล้วนะทุกคน นะจุดเมื่อกี้หาไม่เจอ ไม่มีเลยนะ ก็มาจุดที่2แทน ก็จะดูไปเรื่อยๆนะ ว่าออกไปนะครับผม โอเคครับ เข้ามาในป่าแล้ว ก็ยังไม่เจอนะ เดี๋ยวจะเดินตามหาก่อน นะครับผมตอนนี้เนี่ย เดินขึ้นมาถึงยังยอดเขานะทุกคน เจออะไรวะ นะก็ ไม่เจอเลยทุกคน เหนื่อยมากดูเหงื่อออกเฮ้ย เสียงอะไรเดินวะ ต้องดูก่อนเสียงสัตว์อะไรเดินวะ นะครับผม ก็ไม่เจอให้เลยดูเหงื่อออกสุกๆเลย นะไม่เจอเลยเดี๋ยวจะไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็จะถ้าไม่เจอก็จะกลับบ้านนะทุกคนนะ เพราะตอนนี้ออกจากป่าตรงนี้ก่อน รู้สึกเหมือนมีอะไรเดินย่องคอแคกคอแคกรอบๆตัวผมนะ ก็เลยจากป่าตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็ไปเจอจุดที่3เลยดีกว่า ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะไม่ปลอดภัยเลย นะครับผม นะครับตอนนี้ก็มาอย่างถึงจุดที่3ผืนป่าจุดที่3แล้วทุกคน ก็ตรงที่ผมเคยมา เจอเห็ดนะ โอ้แต่ว่า ดูเหมือนร่องรอยมีการขุดเลยนะทุกคน มันมีคนมาหาแล้วอะ ดูดิ ดูนะครับผม ดูทุกคนดูเลยดินแตกร่องรอยใหม่ๆเลยนะ ร่องรอยใหม่ๆเลย นี่ ใหม่ๆเลยเนาะ นี่โดนขุดดินรอยขุดดินดูดิ ใหม่ๆเลยอะ นี่ทุกคนเห็นไหมรอยขุดเนี่ยใหม่ๆเลย โอเค ลองเดินดูบริเวณรอบๆก่อนทุกคน นะครับผม ก็หา หลายจุดแล้วนะ ที่เป็นแหล่งที่เห็ดเคยขึ้นนะทุกคน นะครับก็ไม่เจอเลย นะ เดี๋ยวก็จะหาไปเรื่อยๆทุกคน วนกลับไปทางเข้านะ ถ้าไม่เจอก็ จะกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ข้างลำธารนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาต่อดีกว่า ได้วนกลับไปทางเข้าเลย ป่ะ ครับผม ผมก็มาเจอรอยขุดอีกแล้วนะนี่ทุกคนดู แล้วไม่ใช่ว่าเขาเจอเห็ดหรอกแต่ว่าเขาเช็คใต้ดินทุกคน ว่ามีเห็ดหรือเปล่า นะ ถ้าขุดแบบนี้เนี่ยทำให้เชื้อเห็ดมันตายนะไม่ดีนะทุกคน ขุดใต้ดินเลยอะ นี่ ทุกคนเป็นแหล่งเห็ดนะ ใครมาก็แบกออกแบกออก ผมมายังไม่ได้แบกสักทีเลยอยากจะแบกเห็ดออกจาก ป่าตรงนี้บ้างจังเลยนะครับ มันได้แต่เป็นถุงๆนะ โอเคครับหาต่อทุกคน เดี๋ยวนั้นดูให้ทั่วเลย นะครับผมตอนนี้เนี่ยไปทุกแหล่งที่ผมเคยได้เห็ดแล้วนะ ตรงนี้เป็นจุดเห็ดดอกใหญ่ซึ่ง ไม่ออกเลยทุกคน นะไม่ออกก็มีคนมาเช็คแล้วล่ะก่อนหน้าผมเนี่ย นะเพราะมีรอยขุดและรอยเท้านะ ก็ไม่เจอนะครับผมก็เดี๋ยวรอมารุ้นกันอีกทีหนึ่ง ปลายเดือนพฤศจิกนะครับผมแล้วก็กลางเดือน ก็ธันวาเนี่ยช่วงนี้แหละนะครับผมมันต้องออกอีกสักรอบนะทุกคน ก็รอมาดูกันนะทุกคนนะ ว่าเราจะได้มันหรือเปล่า แต่ตอนนี้เนี่ยก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วทุกคน สายมากแล้ว เหนื่อยด้วย หาไม่เจอเลยไม่มีกำลังใจแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผมนะ เอาพบกันใหม่นะครับผมคลิปวิดีโอหน้านะครับผม